สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับวิชาวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับ Aksorn Onlearn อีกแล้วนะครับและก็หนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มที่สองของอักษรบางคนตอบของหนูได้เหมือนกันครับโอเคแล้วก็พบกับครูแม็กนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดต่อนะครับในเรื่องของแสงนะครับที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นวัตถุต่างๆรอบตัวนั่นเองครับก็คือเรื่องของการมองเห็นวัตถุนะครับครั้งที่สองนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราเรียนครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งที่สองโอเคแต่ว่านะครับพอเป็นครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยโอ้โหแสดงว่าทำไมต้องใช้ความรู้จากครั้งที่แล้วไงใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่มีนะครับแหมอย่ามาแกล้งเลยมีอยู่แล้วนะครับเพิ่งจะเรียนผ่านมาแค่นะครับแป๊บเดียวเองใช่ไหมนะครับจากความรู้ในครั้งที่แล้วครับพวกเราเนี่ยสรุปกันว่าไงนะอ่านะครับเราสรุปกันว่าอย่างนี้ครับ การจะมองเห็นวัตถุเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องอาศัยแสงสว่างนั่นเองนะครับซึ่งนะครับก็ต้องมาจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงโอ้โหคำนี้นี่แบบว่าเจอบ่อยมากเป็นแหล่งกำเนิดแสงครับแล้วแสงเนี่ยนะครับก็จะทำให้เอ่ยนะครับจากวัตถุเนี่ยเข้าสู่ดวงตาของเรานะครับโดยนะครับแสงจากวัตถุเนี่ยจะเข้าสู่ดวงตาของเราโดยตรงก็ได้ใช่ไหมโดยตรงก็ได้นะครับหรือนะครับอาจจะนะครับเข้าสู่นะครับดวงตาเราโดยต้องไปตกกระทบกับวัตถุก่อนนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนั่นเองครับจะต้องเกิดการตกกระทบก่อนนะครับแล้วก็เกิดการสะท้อนนั่นเองเห็นไหมสรุปกันง่ายๆในสไลด์นี้เลยนะครับอีกหนึ่งรอบครับเราจะพบว่าเราต้องใช้ดวงตาในการมองเห็นนะครับและต้องมีแสงสว่างโดยแสงสว่างก็อาจจะมาสู่ดวงตาเราโดยตรงเลยนะครับจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาเออนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแสงสว่างนั้นก็จะไปตกกระทบที่วัตถุก่อนแล้วก็สะท้อนนะครับบางคนใช้คำว่าใช้คำว่าเด้งได้ไหมคะครูแม็กนะครับเด้งก็เด้งก็ฟังดูน่ารักดีนะครับแต่ใช้คำว่าสะท้อนดีกว่าครับสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเราอ่ะโอเคทบทวนกันเรียบร้อยนะครับงั้นก็มาดูกันเลยครับว่าในคาบเรียนนี้นะครับเราจะเรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติมมาเลยนี่เลยครับดูที่รูปนี้นะครับอ่ากับอีกรูปหนึ่งกับอีกรูปอีกรูปหนึ่งรูปนี้เออให้ดูก่อนให้ดูก่อน โอเคนะครับสองรูปนี้แตกต่างกันอย่างไรครับในสองรูปนี้นะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีคนอยู่สามคนครับนี่มีคนคนที่หนึ่งนะครับคนที่สองใช่ไหมแล้วก็คนที่สามนะครับส่วนอีกรูปหนึ่งก็มีนะครับมีคนอยู่สามคนเหมือนกันเลยนะครับแต่สามคนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาน่าจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันครับอืมเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกันครับผมเนี่ยดูสิทุกคนดูสิตึกเห็นไหม ตึกนี่เป็นไงโอ้โหมืดเลยนะครับแต่ว่าในห้องเนี่ยก็มีการเปิดไฟอยู่แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนแน่ๆเลยใช่ไหมครับกลางคืนต้องมองไม่เห็นแน่ๆเลยครับครูแม็กคำตอบก็คืออ่าอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าในเมืองของพวกเรานะครับหรือว่าในบ้านเราเนี่ยนะครับกลางคืนเราก็มีอะไรเอ่ยส่องหน้าครูแม็กอยู่ตอนนี้ครับผมแสงนะครับจากไหนเอ่ยจากหลอดไฟครับเอาละครับมาดูนะฮะเธอคนแรกนะฮะทำไรอะทำไรอะนะครับในมือกำลังมีอะไรเอ่ยมีแสงมือปล่อยแสงได้ใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะในมือนั้นถือโทรศัพท์มือถือครับเห็นไหมถือโทรศัพท์มือถือครับ นะครับเป็นโทรศัพท์นะครับมือถือนะครับมือถือ รู้อะไรอะครับครูแม็ก <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับอย่าถามและที่หน้าจอของโทรศัพท์มือถือก็ต้องมีอะไรเอ่ยมีการปล่อยนะครับแสงสว่างปื๊ดเข้าสู่ดวงตาของผู้หญิงคนนี้นั่นเองครับแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าแสงเนี่ยนะครับเข้าสู่ดวงตาแบบไหนเอ่ยแบบโดยตรงเลยนะครับเพราะโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับพอเราเปิดหน้าจอปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงถูกต้องไหมนะครับอ่ะมาดูอีกคนนึงดีกว่ามาดูผู้ชายคนนี้นะครับเดินไม่มองทางเลยครับผมข้างหน้ามีกล้วยนะครับโอเคนะครับเดินไม่มองทางเลยครับสงสัยแบบว่าเออแบบเหม่ออยู่นะครับเหม่ออยู่อ่ะทุกคนสังเกตครับว่าผู้ชายคนนี้นะครับมองขึ้นไปเจออะไรเอ่ยบางคนตอบเจอหลังคานะครับไม่ใช่เจอหลอดไฟนะครับหลอดไฟแล้วก็จะมีแสงสว่างจากหลอดไฟเนี่ย เดินทางมาเข้าสู่นะครับดวงตานั่นเองครับแบบนี้ก็เรียกว่าแสงนะครับเดินทางเข้าสู่ดวงตาแบบไหนเอ่ยแบบโดยตรงเลยนะครับออกจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาโดยตรงเลยนะครับตัวอย่างอื่นบ้างครับผม ตึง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 อ่านี่เลยครับคนนี้เก่งมากเลยนะครับขับมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับนี่เลยมีการสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับแถมยังนะครับดวงตาเนี่ยมองไปที่ไหนเอ่ยสังเกตนะตาเขาเนี่ยไม่ได้มองตรงข้างหน้านะครับแต่ตาเขาเนี่ยนะเป็นไงอ่าบางคนตอบเหลือกขึ้นอ่าใช้คำพูดน่ากลัวมากเหลือกขึ้นไปนะครับไปมองอะไรเอ่ยไปมองสัญญาณไฟจราจรบางคนเรียกว่าไฟแดงอ่าโอเคนะครับไปมองสัญญาณไฟจราจรครับซึ่งนะครับสัญญาณไฟจราจรเนี่ยก็จะมีแสงครับเดินทางมาปื๊ดเข้าสู่ดวงตาของผู้ชายคนนี้ครับสรุปได้ว่าในรูปนี้นะครับทั้งสามรูปเนี่ยนะครับแสงเนี่ยเดินทางจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาโดยตรงเลยนะครับเดินทางจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาโดยโดยตรงเลยนะครับอ่าบางคนโดยอ้อมมีไหมคะ <laughs> ไม่มีนะครับโอเคนะครับโดยตรงแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับนะครับวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองครับ ทีนี้ต่อมานะครับในรูปต่อมาก็นะครับเริ่มไม่เหมือนแล้วครับพอเมื่อกี้เป็นตอนกลางคืนใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้เป็นตอนกลางวันรู้ได้ยังไงครับครูแม็กครับว่าเป็นตอนกลางวันนักเรียนครับดูตรงกระจกครับนะฮะข้างนอกเป็นไงเอ่ยสว่างเลยไหมสว่างเลยเนี่ยสว่างเลยเป็นตอนกลางวันแน่นอนครับคุณพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์คุณพ่อแบบเท่มากเลยนะคุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์เมืองนอกด้วยนะ The Star A นะครับ นะครับคุณพ่อเนี่ยนะครับเอ่อเอาดวงตาจ้องไปที่หนังสือพิมพ์ครับทีนี้มันก็จะมีแสงจากนะครับนอกบ้านเออมีแสงจากนอกบ้านเดินทางเข้ามาผ่านกระจกครับตกกระทบลงบนหนังสือพิมพ์แล้วหลังจากนั้นก็สะท้อนนะครับมาเข้าสู่ดวงตาของคุณพ่อคุณพ่อก็เลยอ่านหนังสือพิมพ์รู้เรื่องมองเห็นตัวหนังสือชัดเจนโอเคไหมนะครับต่อมาครับแสงเดินทางจากหลอดไฟ บางคนงงนะครับนี่คืออะไรครับเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นกรวยนะครับมันคือหลอดไฟครับมันคือเขาเรียกว่าโคมไฟใช่ไหมข้างในต้องมีอะไรเอ่ยมีหลอดไฟอยู่จริงไหมครับนี่แบบนี้ นะครับเมื่อมีแสงเดินทางมาตกกระทบที่ตุ๊กตาหมีครับแสงก็จะสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเด็กน้อยคนนี้ว้าวเห็นตุ๊กตาหมีแล้วนะครับโอเคและสุดท้ายครับนี่เลยครับเด็กผู้ชายเนี่ยเล่นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมโอ้ของเล่นนี้อยากได้มากเลยนะครับก็จะมีแสงเดินทางมาปี๊ดนะครับตกกระทบเฮลิคอปเตอร์แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเด็กผู้ชายแบบนี้เราจะสังเกตเห็นว่านะครับในรูปนี้นะครับจะแตกต่างจากในรูปก่อนหน้านี้นะครับที่ในรูปก่อนหน้านี้แสงจะเดินทางนะครับจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับเข้าสู่ดวงตาของเราแบบโดยตรงเลยนะครับแต่รูปที่สองของเรานี้แสงจะต้องไปตกกระทบที่วัตถุก่อนนะครับแล้วจึงค่อยสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเรา ครูแม็กคะครูแม็กคะหนูเห็นของเล่นอีกอย่างหนึ่งค่ะหนูชอบมากเลยนี่กำลังฮิตเลยช่วงนี้นะครับม้ายูนิคอร์นนะครับอันนี้คือหนู หนูก็มาแอบอยู่นอกบ้าน อยากได้ของเล่นเขานี่คือเราเองน่ารักไหมเอ๊ะอยากได้ของเล่นจังเลยเอาละครับแสงพร้อมครับแสงพร้อมครับปี๊ดตกกระทบที่ใครเอ่ยยูนิคอร์นน้อยของเราครับแล้วก็ปิ้วสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเราเห็นไหมครับแบบนี้เนี่ยนะครับเราพบว่าตุ๊กตาหมีนะครับหนังสือพิมพ์เฮลิคอปเตอร์นะครับม้ายูนิคอร์นเนี่ยนะครับไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะครับดังนั้นนะครับแสงก็จะไม่ได้เดินทางนะครับมาเข้าสู่ดวงตาแบบโดยตรงแต่ว่าต้องไปตกกระทบกับผิวของวัตถุก่อนนั่นเองครับเข้าใจใช่ไหมครับสองรูปนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะงั้นก็มาลองตอบคำถามกันเลยครับผม นะครับเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้โดยตรงหรือไม่อย่างไรครับเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ไหมตอบว่าได้นะครับได้แต่คำถามในข้อนี้มีคำว่าโดยตรงมีคำว่าโดยตรงเน้นคำนี้เลยครับห้ามลืมนะมีคำว่าโดยตรง ครูแม็กครับผมจำได้ครับถ้าเป็นโดยตรงหมายความว่าแสงต้องเดินทางมาจากแหล่งกำเนิดแสงครับผม <laughs> เก่งมากครับอ่างั้นเขียนก่อนครับแสง นะครับจะต้องเดินทาง นะครับ จากแหล่งกำเนิดแสง นะฮะจากแหล่งกำเนิดแสง ไปไหนเลยไปไหนเลยไปไหนเลยไปเข้าสู่ดวงดวงตาเลยอ่านี่คือโดยตรงใช่ไหมครับแต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับเราพูดกันมาถึงสามครั้งแล้วนะครับว่าดวงจันทร์นั้นไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเองครับแต่แสงสว่างที่เราเห็นนะครับที่ผิวของดวงจันทร์นั้นเกิดมาจากแสงจากใครเอ่ยดวงอาทิตย์หรือดวงดาวดีครับอืมคำตอบก็คือต้องเป็นดวงอาทิตย์นะครับตกกระทบที่ผิวของดวงจันทร์นะเด็กๆเคยดูหนังแบบเกี่ยวกับนี่ไหมแดคิวล่าอ่านะมีเขี้ยวกินเลือดนะครับแดคิวล่าจะออกมาตอนกลางวันหรือกลางคืน ออกมาตอนกลางคืนใช่ไหมเพราะว่ากลางวันเนี่ยมันมีอะไรเอ่ยมันมีดวงอาทิตย์แล้วก็แดคิวล่าเนี่ยผีดูดเลือดเนี่ยผีดูดเลือดเนี่ยมันทำไมเอ่ยมันแพ้แสงจากดวงอาทิตย์ถ้าโดนนะอ้า โอเคไหมครับ <laughs> นะฮะที่เป็นแบบนี้เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไงว่าแสงจากดวงจันทร์เนี่ยนะครับมันสะท้อนมาจากดวงอาทิตย์แสดงว่าแดคูล่าออกมาตอนกลางคืนแล้วเจอดวงจันทร์นะครับแสงที่มาจากดวงจันทร์เนี่ยก็เป็นแสงที่มาจากใครเหมือนกันมาจากดวงอาทิตย์จริงๆแดคูล่าเนี่ยนะครับออกมาตอนกลางคืนถ้าโดนแสงจากดวงจันทร์ก็ต้องเป็นไง สลายร่างเหมือนกันจริงไหมครับโอ้นะเขาลืมคิดไปอ่ะไม่เป็นไรเห็นไหมเรามีความรู้เรียบร้อยแล้วเก่งมากนะครับงั้นคำตอบของข้อนี้นะครับตอบเลยครับว่าดวงจันทร์นั้นไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะครับเราจึงตอบว่าจะมามองเห็นได้โดยตรงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> โอ้โห ทุกตัวเลือกของนักเรียนนะครับ มีแต่คำว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ใจร้ายอะตัดคำตอบไม่ได้เลยนะครับอ่ะงั้นมาหาเหตุผลที่ถูกต้องครับเรามองเห็นแสงโดยตรงไม่ได้เพราะมีเมฆบังดวงจันทร์อยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ครับเราต้องตอบว่าแสงจากดวงจันทร์เนี่ยมันได้รับมาจากใครเอ่ยดวงดาวหรือดวงอาทิตย์อ่าต้องเป็นดวงอาทิตย์ครับ แต่ครูแม็กครับดวงดาวก็มีแสงสว่างนะครับใช่แต่ว่าแสงสว่างของดวงดาวนั้นนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าลิบหลี่สุดๆนะครับลิบหลี่มากๆนะครับดังนั้นต้องตอบว่าเป็นดวงอาทิตย์นะครับตอบข้อที่สามนั่นเองครับอ่านเน้นเลยครับดวงอาทิตย์นะครับเน้นคำนี้ได้เนอะนะครับอ่ะเรียบร้อยครับนะครับอ่ะต่อนะ ต่อมาครับเราเรียกลำแสงเล็กๆลำแสงนะเล็กๆนะครับที่ส่องออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงว่าอย่างไรนะครับเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปในคาบที่ผ่านๆมาเลยนะครับในคาบที่ผ่านๆมาเลยนะครับครูแม็กเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับว่าแสงออกมาจากแหล่งกำเนิด ทุกทิศทุกทาง นี่คือหลอดไฟของเราโอเคไหมและนี่ก็คือแสงแสงแสงแล้วก็แสงครับออกจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทางนี้ครูแม็กวาดไม่ครบไม่ว่ากันเนอะเอาแค่นี้พอนะครับทีนี้โจทย์เขาถามว่าโจทย์ถามว่าเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเนี่ยลำแสงเล็กๆเส้นเนี้ย เราเรียกว่าอะไรถ้าเกิดใครลืมเนี่ยครูแม็กโกรธเลยนะครับตอนนั้นเน้นไปเยอะมากเลยนะครับว่าเส้นแบบนี้เขาเรียกว่าข้อหนึ่งรังสีข้อสองรังแคข้อสามรังไข่ตอบเลยนะครับตอบรังสีนั่นเองครับเราเรียกว่ารังสีของแสงครับ รังสีของแสงจะเป็นสิ่งที่บอกอะไรจำได้ไหมเอ่ยบอกจู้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 บอกทิศทางนั่นเองครับรังสีของแสงนะครับจะบอกทิศทางครับ จะบอก ทิศทาง ของแสงครับว่าแสงของเราเนี่ยเคลื่อนที่แสงของเราเนี่ยเดินทางไปทิศใดนะครับ โอเคนี่เรียกว่ารังสีของแสงเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเราในข้อนี้ก็ต้องเป็นข้อที่ตึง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 ตอบข้อที่หนึ่งครับข้อที่สองเนี่ยแนวลำแสงใช่ไหมแนวลำแสงเนี่ยไม่ใช่นะครับแล้วก็รังสีแสงสว่างโอ้โหนี่คุณแม็กเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินคำนี้แหละครับรังสีแสงสว่างอ่ะเราต้องตอบว่านะครับรังสีของแสงนะครับย้อนกลับมาเลยครับคุณแม็กขอย้อนกลับมาที่สองภาพนี้สักนิดนึงครับ ที่ทุกคนกำลังวาดเนี่ยแหละครับเนี่ยก็คือรังสีของแสงนี่ก็คือรังสีของแสงและนี่ก็คือรังสีของแสงนั่นเองโอ้ครูแม็กครับงั้นที่เราวาดกันมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยครับครูแม็กมันก็คือรังสีของแสงใช่ไหมครับตอบได้คำเดียวเลยครับว่าปิ้วปิ้วใช่ปิ้วปิ้วใช่ปิ้วปิ้วใช่ครับนี่คือรังสีของแสงครับผมเข้าใจแล้วเนอะนะครับอ่าเห็นไหมโจทย์ของเราเนี่ยผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับต่อมาครับเรามาลองดูนะครับภาพทั้งสามภาพนี้นะครับอธิบายการมองเห็นวัตถุในภาพที่กำหนดให้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าภาพที่กำหนดมาให้เนี่ยนะฮะมันเป็นภาพอะไรกันบ้างครับเริ่มจากภาพที่หนึ่งครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเลยนะครับกำลังแบบว่าวิ่งเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับแล้วก็เห็นผีเสื้อผีเสื้อก็มีหลายตัวนะครับอืมนะครับเส้นเส้นนี้เนี่ยนะครับนักเรียนครับคุณแม็กขอเน้นสักนิดหนึ่งว่าหลายคนเข้าใจว่าเส้นนี้คือรังสีของแสงครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยมันปล่อยแสงได้ไหมครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับรังสีของแสงเนี่ยต้องพุ่งเข้ามาสู่ดวงตาเราจริงไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นขอเน้นก่อนเลยนะครับว่าเส้นนี้ครับทุกคนครับเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ นะครับเส้นนี้ นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ รังสี ของแสงครับ ไม่ใช่รังสีของแสงครับเอาครูแม็กครับถ้าไม่ใช่รังสีของแสงแล้วมันคืออะไรครับ นักเรียนครับดูตรงนี้เลยครับนี่นี่นี่ครูแม็กมองมองไปข้างหน้าปุ๊บ ครูแม็กมองไปข้างบนปุ๊บครูแม็กมองไปข้างล่างปุ๊บอ่าเห็นไหมครูแม็กมองไปทางทางขวาปุ๊บอ่าแล้วครับครูแม็กมองไปทางซ้ายปุ๊บอ่าตรงนี้เขาเรียกว่าแนวสายตานะครับนี่คือแนวสายตาที่ดวงตาเราเนี่ยมองไปนะครับตาของเรามองไปทิศเหนือแนวสายตาก็ชี้ไปทางเหนือนะครับแนวสายตานะครับเป็นการบอกว่าเราเนี่ยมองไปทางทิศใดนั่นเองครับและในรูปนี้ก็เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยมีแนวสายตามองไปที่ไหนเอ่ยมองไปที่ผีเสื้อโอเคไหมรูปต่อมาครับเป็นเด็กนักโอ้ยน่ารักมากเลยเด็กนักเรียนสองคนนี้ข้ามถนนตรงไหนเอ่ยตรงทางม้าลายนะครับแล้วตอนข้ามก็น่ารักมากด้วยครับก็ดูที่สัญญาณไฟก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ไฟแดงนะครับแบบให้รถผ่านนะถ้าเป็นไฟเขียวแล้วมีรูปคนเดินครับนักเรียนเคยข้ามไหมเอ่ยไฟเขียวแล้วก็มีรูปคนเดินแบบนี้หมายความว่าปลอดภัยนะครับให้เดินข้ามไปได้เพียงแต่ว่าถึงแม้ว่านะครับจะมีไฟเขียวรูปคนเดินติดขึ้นมาแล้วนะครับนักเรียนทุกคนก็จะต้องมองซ้ายมองขวาก่อนที่จะข้ามถนนด้วยโอเคไหมครับอ่าเรียบร้อยต่อมาครับนี่ก็คือแนวสายตานะครับของนักเรียนทั้งสองคน และนี่โอ้โหคนนี้กินเยอะมากเลยนะครับ กินเยอะมากเลยนี่ก็คือแนวสายตาของเด็กคนที่สามนั่นเองอ่ะโอเคนะครับมีทั้งหมดสามรูปนะครับบอกว่าอธิบายการมองเห็นวัตถุในภาพที่กำหนดให้ครับผมโอเคมาลองดูกันเลยนะครับ รูปแรกของเรานะครับเขาถามว่าอย่างนี้ เด็กหญิงเนี่ยสามารถมองเห็นผีเสื้อได้เพราะจุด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 ก็คือให้พวกเราทุกคนครับอธิบายว่ามองเห็นผีเสื้อได้เพราะอะไรเพราะว่าดวงตาเราปล่อยแสงไม่ใช่เพราะว่าผีเสื้อปล่อยแสงก็ไม่ใช่นะครับตอบว่าเพราะว่ามีแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองครับมีแหล่งกำเนิดแสงปึ๊บปล่อยแสงมาครับผมนี่แล้วแสงนั้นก็ตกกระทบกับ ผีเสื้อนะครับแล้วปรากฏว่าก็จะมีแสงสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเด็กหญิงคนนี้นั่นเองครับแล้วมาลองเดาดีกว่านะครับว่าแหล่งกำเนิดแสงในข้อนี้น่าจะเป็นอะไรดีเอ่ย อยู่ในที่โล่งขนาดนี้นะครับไม่น่าใช่หลอดไฟแล้วแหละนะครับเพราะว่าดูทุ่งหญ้าดูท้องฟ้าสว่างขนาดนี้เนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยโอ้ต้องมีดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยแถวๆนี้นะครับเเห็นไหมนะครับนั้นจึงตอบว่า เด็กหญิงครับสามารถมองเห็นผีเสื้อได้เพราะนะครับมีแสงครับผมอ่ามีแสง นะครับตกกระทบ ตกกระทบ ผีเสื้อ ครูแม่ครับผีเสื้อจะเจ็บไหมครับเนี่ยแสงมาตกกระทบ ตอบเลยว่า ไม่เจ็บครับ <laughs> โอเคแสงตกกระทบผีเสื้อครับแล้วหลังจากนั้นจึงทำไมเอ่ย จึงสะท้อนนะครับสู่ดวงตาของเรา นะครับสู่ดวงตาของเราแต่ว่าในรูปนี้เป็นของใครเอ่ยเป็นของเด็กหญิงนั่นเองครับ เป็นของเด็กหญิงคนนี้อืม นะครับโอเคไหมซึ่งนะครับเด็กหญิงคนนี้เนี่ยมองเห็นวัตถุแล้วเป็นการมองเห็นวัตถุนะครับที่เป็นไงเอ่ยโดยตรงไหมโดยตรงนั่นเองครับเป็นการมองเห็นวัตถุที่นะครับเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงในในธรรมชาติถูกต้องไหมครับอ่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงในธรรมชาติครับ อ่าเกิดจากแหล่งกำเนิดแสง เป็นการมองเห็นวัตถุนะครับที่มีแสง นะครับมาจาก แหล่ง กำเนิดแสง นะครับธรรมชาติครับเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นใช่ไหมนะครับคุณคุณเนอะอ่ะโอเครูปแรกผ่านนะครับง่ายๆสบายบือสะดือโบนะครับรูปที่สองต่อกันเลยเด็กชายสามารถมองเห็นไฟจราจรได้เพราะจุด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 เอาละครับแบบนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับเราพบว่านะครับเด็กผู้ชายเนี่ยมองสัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะครับไม่ได้มีแสงจากที่อื่นมาตกกระทบและสะท้อนเข้าสู่ดวงตาแล้วนะครับแต่ว่าไฟจราจรเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงใช่ไหมอ่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงดังนั้นนะครับเราจะตอบเหมือนเมื่อกี้ไหมเอ่ยก็ต้องไม่เหมือนใช่ไหมครับงั้นเราต้องตอบว่ามีแสงครับ มีแสง อ่ะเอาปากกาสีฟ้าเลยนะครับจะได้เห็นชัดๆมีแสง จาก ไฟ จราจรนะครับเดินทางเข้าสู่ครับผม เข้าสู่ดวงตานะครับของเด็กชายนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการมองเห็นวัตถุนะครับโดยที่แสงของเรามาจากแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเป็นแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิด แสงที่มนุษย์ นะครับสร้างขึ้นเราเคยไปเที่ยวป่าแล้วเราเคยเจอนะครับไฟจราจรหาอาหารอยู่ไหมครับไม่มีนะครับเออเราต้องสร้างเองนะครับสร้างขึ้นมาครับผม โอเคนะครับสร้างขึ้นมาโอ้โหง่ายจังเลยครับใช่ทุกคนเก่งมากเพราะฉะนั้นมาดูที่รูปสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับแล้วก็มาถึงข้อที่สามครับ นะครับนักเรียนนี่จ้องแต่อาหารเลยนะครับดูเรื่องแสงดูเรื่องแสงอ่ามานะครับเด็กๆนะครับสามารถมองเห็นอาหารบนโต๊ะได้นะครับใช่ครับทุกคนมองเห็นได้เพราะจุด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 บางคนตอบเลยครับเพราะว่าเป็นตอนกลางวันครับตอนกลางวันครับมองเห็นได้เดี๋ยวก่อนนี่อยู่ในบ้านเห็นกำแพงไหม <laughs> มีกำแพงเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างนอกเนี่ยเป็นกลางวันหรือเป็นกลางคืนเนี่ยเด็กๆนักเรียนรู้ไหมครับไม่รู้ครับครูแม็กรู้ไหมครูแม็กก็ไม่รู้ครับโอ้ข้างนอกบ้านเนี่ยเป็นกลางวันหรือเป็นกลางคืนก็ไม่รู้อาจจะมีดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่หรืออาจจะไม่มีดวงอาทิตย์ก็ได้อาจจะเป็นกลางคืนก็ได้จริงไหมอันนี้ครูแม็กก็ไม่รู้ครับแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยเป็นไงเอ่ยมีนี่เลยหลอดไฟครับและตอนนี้เนี่ยเราก็มั่นใจชัดเจนครับว่าจากความรู้ที่เรามีก็คือต้องมีแสงสว่างปื๊ดตกกระทบที่นะครับต้มยำกุ้งนะแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ดวงตาครับผมแบบนี้นั่นเองครับ เรามองเห็นได้เพราะว่ามีแสงนะครับ มีแสงคราวนี้เป็นแสงจากอะไรดีเอ่ยเป็นแสงสว่างจากหลอดไฟ นะครับจากหลอดไฟ นะครับสะท้อนที่วัตถุครับซึ่งวัตถุก็คืออาหารใช่ไหมสะท้อนที่วัตถุ นะครับแล้วก็เข้าสู่ดวงตาครับเข้าสู่ดวงตา นี่เข้าสู่ดวงตาและเป็นการมองเห็นวัตถุโดยที่เราใช้นะครับอาศัยนะครับแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเอ่ยต้องเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแล้วก็ชัดเจนว่าแบบนี้ไม่ใช่การมองเห็นวัตถุแบบว่าโดยตรงใช่ไหมนะครับเพราะมีการสะท้อนเกิดขึ้นก่อนนะครับเป็นการมองเห็นวัตถุนะครับที่เราใช้แสงนะครับจากแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสง ที่ มนุษย์ครับ มนุษย์ สร้างขึ้นครับ เรียบร้อยนะครับกับความรู้ในวันนี้นะครับเราสามารถสรุปกันได้เลยว่าการที่เรามองเห็นวัตถุเนี่ยนะครับเราเข้าใจแล้วว่าเกิดจากการที่มีแสงเดินทางเข้าสู่ดวงตาของเรานะครับแต่อาจจะมาแบบโดยตรงจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาเลยก็ได้หรืออาจจะแบบว่าไม่ใช่โดยตรงก็คือมีการตกกระทบกับวัตถุก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางเข้าสู่ดวงตาของเรานะครับในเรื่องราวของแสงนะครับก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดนะครับเท่านี้นะครับและในคาบเรียนหน้าเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะได้นะครับทำการนะครับทำโจทย์กันแล้วนะครับดีใจมากเลยนะครับก็อย่าลืมทบทวนนะครับอยู่ที่บ้านนะครับก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสองของอักษรของเรานั่นเองนะครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีทุกคนครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education